ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกินกันจ้า กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะทำมาแล้วจ้าวันนี้ก็มีคุณไซซี่นะคะ มาเป็นกูรูด้านทำอาหารนะคะ เพราะลำพังกูทำเองไม่น่าจะได้แดกค่ะ มื้อนี้มาดูกันว่าใครจะกินบ้างนะคะนี่ก็คือวัตถุดิบในการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวของเรา ก็มีดอกเงี้ยวนะคะ แล้วก็มีตีนไก่ค่ะทุกคน แล้วก็มีกระดูกหมูนะคะ แล้วก็มีเลือดค่ะ แล้วก็มีหมูสับค่ะอีดอกช้าๆที่กูเอาว้าย กูจำไม่ได้เดี๋ยวอีจอยอีหาแล้วเอ้ยมีน้ำพริกเอ้ยพริกหาอะไรล่ะมีผักกาดแล้วมีข้าวเหนียวเออจบนี่คือวัตถุดิบในการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็ขั้นตอนแรกเราต้องเปิดแอร์ก่อนเพราะร้อนชิบหายเลยอีห่าการทำกับข้าวนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเฮ้ยสู้เว้ยอีจอยอย่างแล้วเนี่ยอย่าทำคอนเทนต์อย่างนี้อีกนะอีจอยพักก่อนคอนเทนต์ทำมาหงอาหารเบเกอรี่เนี่ยหน้ามึงไม่ให้หน้ามึงเนี่ยควรไปถอนหญ้าตัดต้นไม้แล้วก็ปีนเสาเออใส่เกลือลงไปค่ะประมาณ3ถุงนะคะดูท่าซะก่อน เฮ้ยกูเห็นแล้วก็สงสารลูกสงสารผัวเหลือเกินนะ อ่ะคลุกค่ะแล้วก็คลุกกระดูกหมูนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะล้าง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 ค่ะ ประมาณ7น้ำ8น้ำก็ล้างไปค่ะล้างจนกระดูกหมูนี่ซีดเลยนะคะ ทุกคนจ๋าแล้วก็รอน้ำเดือดนะคะ ประมาณ3วันก็ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะทุกคนใส่ทีละชิ้นอย่าเทลงไปนะคะเพราะว่าถ้าเทลงไปเนี่ยนะคะ มันจะกระเด็นใส่หน้าค่ะใครสอนมึงเนี่ยอีจอย ทำเป็นสู่รู้ไปหมดนะคะ แล้วเราก็มาล้างมะเขือเทศนะคะ ต้องล้างทีละลูกนะคะ เพราะเราว่างค่ะ ไม่ใช่อะไร แล้วกูก็เอาถาดนะคะ ที่ใส่ผลไม้พระมาล้างมะเขือเทศ สุดยอด <laughs> ชื่นชมตัวเองเหลือเกินในความโง่นะคะ แล้วก็ล้างผักกาดค่ะทุกคน แล้วก็เด็ดมาล้างทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ เพราะอะไรคะเพราะเราว่างแล้วเราเหงามากนะคะ เออ นี่เห็นปะสะอาดมากค่ะทุกคนอุ้ยผักกาดขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเหลือเกินจ้า แล้วก็ได้เวลานะคะ หั่นมะเขือเทศค่ะ โอ้โห มีดก็คมชิบหายไวป่วงเลย ช่วยเอามีดที่คมกว่านี้ให้กูนะดูหั่นยังไม่เข้าเลย ฮัลโหล อะไรก่อน วันนี้ได้แดกไหมนี่ค่ะ มีดใหม่มาเลยค่ะเหนื่อยมากกับการหั่นมีด และนี่อุ้ยคมกริบเลยหั่นนิ้วกูขาดเลยเนี่ย นี่ค่ะเห็นปะดูก็รู้ว่าทำกับข้าวเก่งดูการหงการหั่นแล้วเราก็ต้มนะคะ ต้มอะไรก็ไม่รู้ในหม้อจำไม่ได้แหละแต่ตอนนี้กูหาอะไรก่อน นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าหาอะไรอุ้ยเหมือนไม่ใช่บ้านตัวเอง หาอะไรจ้าดูหน่อยสิอ๋อหาอะไรอะทัพพีค่ะ เพื่อมาตักอะไรคะในนั้นมีอะไรจอยไหนตักให้กูดูดิกูมองไม่เห็น ตักอะไรอะหมูสับหรอ หรือกระดูกหมูเออตักหมูสับมั้งเออใส่ถ้วยนะคะพอมันเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ เออเพื่อนกูกับน้องกูบอกว่าเปิดที่ดูดควันไปบ้านใครวะเนี่ยกูก็งงกัน แล้วก็ใส่เลือดใส่ไปทั้งก้อนโอ้ยเฮ้ยตกใจอีห่าลากอุ้ยนางกระเด็นค่ะเป็นไง acting ได้ปะชนะเลิศในโลกล่ามหาสมุทรละกูอะนะคะอ่ะแล้วตอนนี้ก็หยิบกระทะนะคะโอ้เหนื่อยเนอะเอาจริงซื้อแดกเถอะเนี่ยกดอะไรมาเลยขนมจีนน้ำเงี้ยวนะแป๊บเดียวได้กินนี่แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ไม่รู้ตั้งทำอะไรเหมือนกันจำไม่ได้แล้วนะคะทำปุ๊บลืมปั๊บเลยค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ตั้งกระทะนะคะ พอกระทะเดือดปุ๊บก็ใส่พริกค่ะ ใส่พริกลงไปมันเป็นพริกอะไรอ่ะ ไม่รู้นะพริกแกงพริกปั่นพริกตำเออนี่ แล้วก็ผัดพริกให้มันหอมค่ะดูท่าผัดซะก่อนประหนึ่งว่าเชฟกระทะทองแดงนะคะ ไม่ลอกไม่ดำจำนำโดนตีนนะคะคนๆให้ทั่วค่ะนะคะ ประมาณ2เดือนนะคะนะพอพริกมันขึ้นหอมปุ๊บนะคะ เราก็ใส่อะไรลงไปอะมองไม่ทัน อีจอยใส่อะไรในกระทะอ่ะบอกกูด้วย อีดอกมองไม่เห็น ไม่รู้มันใส่อะไรลงไปอะแวบเดียวเองอะทุกคนอ่ะแล้วก็เต้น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 นะคะ ก็มีพี่กบมาด้วยอีกบนี้มาจากไหนกูก็งงเหมือนกัน แล้วก็เทน้ำลงไป อันนี้เป็นน้ำฝนนะคะ เป็นน้ำฝนนะทุกคนต้องลองน้ำฝนแบบบริสุทธิ์มาใส่นะคะ เพื่อความกลมกล่อมของกะทิไม่ใช่กะทิจอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว <laughs> อ่ะเสร็จแล้วก็มาหั่นผักกาดนะคะผักกาดขาวให้มันเป็นฝอยๆนะคะ เพื่อกินเป็นเครื่องเคียงค่ะ คุณกบเขากำลังใจกูสุดฤทธิ์เลยค่ะ แต่กูรำคาญมากเลยอีดอก <laughs> แล้วเราก็ใส่ดอกงิ้วลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่สับปะรดลงไปค่ะ ทุกคนจ๋าใส่ให้หมดไปเลยนะคะสับปะรดเทลงไปนะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาล้างจานค่ะเพราะเราว่างแล้วเราเหงานะคะก็ล้างจานสักใบหนึ่งแอบถ่ายกล้องนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ให้คนอื่นล้างต่อนะคะ ดูเร็วดี <laughs> อันนิดนึงดิมันก็ต้องแอบนิดนึงถ่ายโซเชียลอ่ะแล้วเราก็เอาอะไรคะในนั้นเอาเลือดกูเห็นแล้วเลือดเวลาถ่ายนะใกล้ๆหน่อยอีห่าสงสารคนพากย์มั่งอีจอย ถ่ายสักไกลเลยมึงจะเห็นอะไรเยอะแยะพวกพร็อพเพิบอ่ะนี่ต้องอย่างนี้นี่เอากล้องแหย่ลงไปในกระทะเลยอีห่ารวยอย่างเราเดี๋ยวซื้อใหม่ และนี่ก็คือหน้าตานะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ มีเลือดมีตีนเห็นว่าตีนเนี่ยจะตุ๋นเลยนะจะตุ๋นมา2 เดือนเลยกว่าจะได้มันเปื่อยเลยแบบ
ละลายในปากค่ะแต่ติดคอชิบหายไว้ป่วงค่ะและได้เวลาตักเสิร์ฟแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปแบ่งให้แม่บ้านกินด้วยนะคะเพราะว่าเราทำมาเยอะมากเลยค่ะทุกคนจ๋าตักไปเลยค่ะจุกๆค่ะทุกคนอุ้ยน่าจะตักได้ประมาณ 5-6 ถ้วยเลยนะกระทะใบนี้เพราะว่าทำเยอะจริงๆค่ะนี่ค่ะอีกบลงมาแล้วค่ะอีกบเมื่อกี้นะคะไกลล่างนะวันๆหนึ่งกูต้องเจออะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> แต่งหน้าเหี้ยอะไรอยู่บ้านสงสารเจ้าที่จริงๆนะถ้าเกิดมีแบบเจ้าบ้านแบบนี้อยู่เป็นเจ้าที่กูย้ายไปอยู่หลังอื่นแล้วให้แม่งปกปักคุ้มครองตัวเองดูอีดอกแต่งหน้าอะไรอยู่บ้านขาวแก้มแดงโอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอ่ะเอาไปเสิร์ฟแม่บ้านก่อนค่ะทุกคนแม่บ้านยิ้มแบบมุมปากว่าทำอีกแล้วเหรอขยันทำจังเลยนะ <laughs> ได้เวลากินแล้วแกมันอร่อยบอกเลยว่าสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองอยากให้จอยทำเมนูอะไรลองคอมเมนต์มานะคะดูก่อนนะคะว่าทำหรือเปล่า